ดึงได้เลยมัน ขึ้นมาปะ
ดึงได้ปะ
บ่ได้ขา
เอามีด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวรองคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดทางเจริญศิลป์นะครับเนาะ บ่มีคนมาดอกมื้อนี้ พากันเลาะมาเบิ่งซื่อว่าเห็ดสิเกิดบ่ ไปลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดอีกมื้อนี้ครับ สิได้คือเจ้าบ่ เขาเจ้าทางอื่นเขาเจ้าเก็บคือได้อยู่ ครับ ไปเบิ่งกันครับ <coughs> ย่างเข้ามามื้อนี้มาสามคนมื้อนี้ มายายอ่อง ไอ้จ่อครับผม มาย่างเข้ามาทีหลังหมู่ เห็นเห็ดขาวครับ เห็ดมันบ่เกิดเนาะ มันจริงๆ เดี๋ยวมันมีคนมาเก็บเนาะ อีกดอกดอกครับ เห็ดข่า เห็ดข่า เห็นไหม เห็ดข่าเพิ่น เห็ดข่า เอาอย่างเดียว
เกิดอยู่เรื่อยๆ
เอาแค้นๆ เอา
เอาแค้นๆ ตลอด
ดอก
ไม่ต้องสิมาเก็บข้าวไปกินนะ
เห็ดหน้างัว เห็ดนี่ได้บ่ มันก็มาบ่
จิกออกเขาก็มา
เด้
มันออกอยู่โคกแม่มันเกิด
อ๋อ
ก็ได้ก็ห้องอยู่เลย
เห็ดข่าอันใดอันหนึ่ง
มันแม่นเห็ดถ่าน
เห็ดถ่าน
เห็ดนี่ คือเห็ดหอมเลย
แม่นบ่ เห็ดถ่านจั่งใดมันคือขาวๆ
คือเห็ดหอม มันบ่
บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามันเห็ดถ่านดอก
บ่แม่นเห็ด บ่ นี่แม่น นี่แม่นเห็ดถ่าน
โอ้โห ดิ เห็ดไข่บ่
เห็ดไข่
เออ
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ไปย่างไปป้อนก็บ่เห็น อีแซ่มันก็เห็น
ขาวครับ สิได้เห็ดข่าครับ ปลวกครับพี่น้อง เห็ดปลวก สภาพเห็ดปลวก โอ้ เห็ดปลวกเฒ่าเลย เห็ดปลวกยังอยู่สองดอก แต่ว่าเฒ่าแล้ว เอาดอกหนึ่งบ่ได้เอา มันเละเละแล้ว เห็ดละงากตัวนี้
เห็ดละงาก เห็ดละงาก
เห็ดละงาก เห็ดละงาก ว่างั้น เห็ดละงาก พี่น้อง เห็ดละงาก ดอกน้อยๆ คล้ายกับเห็ดระโงกเลยครับ ได้เห็ดหยัง
เห็ดขาว เห็ดขาวแถวๆ
เห็ดอะไร เห็ดนาแร้ครับ เห็ดนาแร้ เห็ดขาว นั่นเห็ดขาว
หมู่บ่
ขาจะกินแล้ว นาแร้เห็ดขาว ขาจะกินแล้ว
เห็ดปวก เขาจะไปแล้ว เห็ดหนองงัว เห็ดหนองงัว
เห็ดหนองงัวเฒ่า
เห็ดหนองงัวเฒ่าครับ เห็ดหนองงัวเฒ่า เนาะ รุ่นนี้เอาไปต้มใส่ข้าวพอดีครับ รุ่นนี้ต้มใส่ข้าวเลยนี่ แซ่บอุ่น เนื้อมันยังแข็งอยู่ เนื้อยังแข็งอยู่ครับ นี่ครับ วัวเฒ่าเลยครับ ใส่การได้อยู่ เอาสามดอกเรียงกัน ดอกนี้อยากเฒ่าแล้ว ดอกนี้เอาไว้ ไปสองดอกพอครับ สองดอกสักพักแล้ว
มันอย่าถิ่มแฮงหลาย
เด้ เห็ดข่าดอกบางใหญ่นี่ นี่ดอกใหญ่กับเห็ดข่าครับพี่น้อง เป็นเลย
เห็ดข่ายังบ่เป็นหมู่ มันเป็นหมู่ มันยังบ่เป็นหมู่
นี่ครับ พี่น้อง ย่างมาอีกเรื่อยๆ พ้อกองบักใหญ่หนึ่งเลย เนี่ย บ่แม่นเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย ขี้ควายครับ ขี้ควาย
ไม่ได้เห็ดกันละ เห็ดข่านี่
ก็มันก็ได้เห็ดข่านะครับ
นี่ดอกมันนะ
ดอกมันใหญ่สักของกูดอก เห็ดกอขาวบ่ เออ ข่อยว่าอยู่มันบ่แข็งๆ เห็ดกอขาวพี่น้อง เอา ขอแก้ข่าวนะครับ กลางในสวนเขาเจ้าฉีดยาแล้วครับ ดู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  กูได้เห็ดแกบใหญ่คือกัน
น้ำบ่ซึมมาบ่ น้ำบ่ซึมมา
บ่ฮู้คือกันแหล้ว เก็บไว้ก่อน
บ่ซึมดอก
เห็ดแกบครับ เห็ดแกบดอกใหญ่กว่า
ซึมดอก ไหลมาโลด
ปลาแรกได้ป่นหนึ่งพอแล้ว มาลุ้นปลาที่สองมัน ปลาที่สองเป็นยังไงครับ นี่ของปลาแรกของเรา ซ้ำหนึ่งละ ซ้ำหนึ่งปลาแรก ปลวกครับ ยายอองพ้อเห็ดปลวกอีกแล้วครับ เห็ดปลวกจิก ให้มันเอาเห็ดปลวกจิก
นี่บ่
ดอก
มันก็จะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกดอกนะครับ เอาหกดอก ก็จะเคลียร์เห็ดปลวกเนี้ย ห้อยเคลียร์ ไปตัดขา ขูด ขูดขา นี่มันต้องขูดขาครับ นำมาขูดขา
บ่ขาจานผ่าน ใส่เลย
เอามาขูดป่ะ
เออ ขูดก็ดีด้วยเนาะ
ขูดมันตัวนี้ดินมันปนๆ กัน
มันปนกัน มัน
เห็ดปวกหมู่หนึ่ง ประมาณ 500 กว่าดอก นี่พอเรื่อง ดอกหนึ่ง พอดอกใหญ่ดอกเดียวก็เลาะเห็ดปวก โอ้ ดอกน้อยดี เห็ดปวกในป่าครับ นี่เนี่ย
เออ จุ่ม ดอกงามดี
จุ่ม
ดอกบานเราไม่ต้องเอาขามัน โอ้ย เป็นสีไข่เยอะ แค่ดอกเป็นสีไข่เยอะ ดอกงามเลย เดี๋ยวเอามาดูกัน ใส่ราคามัน ไม่ได้ขูดนะ
ป่านี่มันหกเนาะ มันรก มันรกนะ หมู่ใหม่ครับ หมู่ใหม่ เห็ดปวกกำลังออกเนาะ เห็ดปวกป่า ดอกเดียวเขาเลาะ
ดอกเดียวเขา
เลาะ มันพออะไร มันพอเป็นหมู่
มันก็บ่เป็นหมู่ โอ้ย เห็ดปวกก็บ่เป็นหมู่เด้ เห็ดปวกป่าเด้ เห็ดปวกป่าก็บ่เป็นหมู่
มีหมู่สามดอก
โอ้ มันออกกระจาย หมู่สามดอก จายจังซี่ตัวนี้แหม มันบ่ได้ออกเป็นหมู่คือนั่น
มึงพ้อบ่จ้อ มึงพ้อบ่
มันบ่ได้ออกเป็นหมู่คือเห็ดอันปวกนำป่ายูคาตัวนี้ มันออกเป็นหมู่แบบกระจายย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 ายไปแล้ว
หก มันอยู่เนาะ มันลุ้นป่าที่สามครับพี่น้อง ป่าที่สาม โอ้ พ้อเห็ดปวกอีกแล้วครับ
อันนี้ดอกหนึ่ง
โอ้
อันนี้
เห็ดปวกตับ เออ เห็ดปวกตับ เห็ดปวกตับ เห็ดปวกจิกเนี่ย ตับเลยเนาะ ดอกมันไง อีกดอกหนึ่งเลย เห็ดปวกกำลังออกครับช่วงนี้ อีกดอกหนึ่ง ป่าที่สามครับ ของวันนี้ครับ แต่ว่าเห็ดปวกกำลังออก ดึงได้เลยมัน ขึ้นมาปะ
ดึงได้ปะ
เอ้ย ไม่ได้ขา
เอามีด
ดึงดอกใหญ่ขึ้นมาแล้ว
เอามีด
บ่ได้คือเก่า ขานี่คือเก่า
อันนี้ก็จะเอิ้นบาน ไม่กินได้จริง กินได้ไหม
บ่ได้ขาด้วยกันคือเก่า ครับ สี่ดอกครับ เห็ดปวกตาบครับ ป่าที่สามครับ ป่าที่สาม ดอกบักใหญ่ ไม่ได้ขุดดินนั่น นี่ครับ เห็ดข่าครับ เห็ดข่า ข่าครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดหาด หรือเห็ดเปียกนะครับ สี่ดอกครับ เป็นเห็ดที่ทางอื่นคนบ่เคยกิน แต่ทางนี้กินนะครับ
โคกนี้มันเหิมกว่าโคกนี้บ่
เห็นไหมครับ เห็ดหน้างัวครับ เห็ดหน้าวัว แต่ดูสภาพแล้วน่าจะเฒ่าครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับ เห็นแล้ว แต่ยังแข็งครับนี่ แข็ง ใช้ได้อยู่ ว่าดอกนี้บ่ได้ มีสองดอก ได้ดอกเดียว เห็ดเฒ่าหมดแล้ว สภาพอย่างนี้เลย หนังงัวเฒ่าตัว
มีแต่เห็ดข่า
เห็ดแกบ เห็ดแกบ พี่น้อง เห็ดแกบอีกแล้ว อยู่ใต้พุ่มไม้ดอก เห็ดหาด ดอกนี้นี่ อยู่นะ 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 เอ้า นี่ครับพี่น้อง เห็นเห็ดไหม ขาวแล้ว เห็ดอะไร เห็ดอะไร น่าจะเป็นเห็ดขาครับ เห็ดขา ขาครับ กวาดเข้าไปขายผมเนี่ย เก็บขวดไปขายผม เดินต่อ อะไร ข่า เห็ดข่าสองดอก ข่า ข่าครับ ได้แต่เห็ดข่านี่ ยัง
เห็ดเฒ่า
เฒ่า เฒ่า
เห็ดข่าก็เห็นเขี่ยถิ่มสองดอก
ไปเตรียมตาแล้ว เห็ดข่า เห็ดข่าก็เตรียมตาแล้ว
มันเกิดที่เรื่อยๆ อยู่ โอ้ย เห็ดข่านี่ก็ได้
มีคนมาหาก่อนเฮา เพราะว่าเห็ดมัน
มาสรุปผลงานมื้อนี้ครับ ได้หนึ่งตะกร้า หนึ่งตะกร้าครับพี่น้อง ส่วนมากสิเป็นเห็ดเฒ่าเนาะ กับเห็ดข่าเป็นส่วนหลาย มื้อนี้บ่มีคนมานะครับ มีมากันสามคนแล้ว เฉพาะเรานะครับ มื้อนี้เต็มตาครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็ตัวแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ